อีหลีแม่นอีหลี อีหลีพี่น้อง มา ตามสาวเฉิ่มมาค่ะ ตามสาวเฉิ่มมา เบิ่งดูข้างทาง ไอ้พี่น้อง
นี่เด้ ติดถนนครับ
พี่น้อง
ไป ยังไงปะ
สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ ผมเบ้าดำครับ
เขาบอกผู้ใดอยู่นี่แบบ
ผู้ใดใหญ่นะไปไหนผู้ใด คุณ
เออ โอ้ แม่นอยู่
มาครับ
นี่ก็แม่น แล้วว่ากับหมู่หนึ่งของเพิ่นอยู่เด้ล่ะ น่ะ พี่น้อง หมู่หนึ่งของเพิ่นอยู่ดิ นี่ นี่ เพียบ
นี่งามอยู่ เพียใหญ่ครับพี่
นั่น น้ำขอนไม้ก็แม่นหมด
แม่นเบิดอยู่ หมดเลย
โอ้ เกนติก บ่ขึ้น สีมันก็บ่ได้เลี้ยงดินี่พี่น้อง
งามนี่ ลองดู งามนี่เนาะ
เห็ดออกอยู่ไสบ่ออก ออกอยู่บ้านเฮาพี่น้อง อันไทบ้านเฮาไปหาเห็ด หาอื่นก็ว่าบ่ได้ บัดมาได้ ได้อยู่บ้านเฮาเมื่อคืนนี่ซั่น ได้โพนหนึ่งบักใหญ่ๆ เดี๋ยวกระตาอัดเลยปะน่ะ ต้องออกอยู่โพนซั่น เพิ่นสอนนี่เนาะ อันนี้หักซ้ำ มันเป็นมือเกินเครือใหม่เนาะ เห็นว่าเพิ่นสิมีหมู่พุ้นน่ะพี่น้อง จอมดำอีหลีพุ้นเด้ เพิ่นว่าเฮารู้จักป่าเด้ เพิ่นถามเฮาอยู่หม่องนี้ นี่ อาศัยเฮา อาศัยว่าซองไปหมดพี่น้อง ผู้นี้ผู้ใดจะว่าจะเกิดก็เกิดคือเก่าเนาะ
แม่น
แล้วมันสิเกิด มันบ่เกิด ป่าใหญ่ปานใดก็บ่เกิด อันนี้นี่เป็นล่าง ล่างมันก็ล้างง่ายเนาะ มันนุ่ม ถึงว่าเห็ดมันบ่ดอกใหญ่กะ ปาดตบเอาตบเอาเลย อันผู้เพิ่นว่าเพิ่นก็สิว่า เออ บ่ไปหาเก็บละ ซื้อกินนี่เลย แม่นอีหลีหั่นล่ะพี่น้อง คันแม่นว่าบ่มักเก็บเห็ด จากยุงจากหยัง อันนี้เฮามัก <laughs> เก็บไปแล้วก็ไปฝากไปต้อนกัน พี่ เบิ่งพุ้น จังว่าเห็ดบ่โผล่ขึ้นมาให้เฮาเบิ่งจักเทื่อ ที่แท้แมงแมลงกิน เป็นหมู่น้อยๆ คือเฮาคิดไว้ หมู่บักใหญ่แต่ว่าบ่เห็น ต้องนั่งเบิ่ง นี่ล่ะดอกน้อยๆ จังซี้ แต่ว่าเต็มไปหมดพุ้นน่ะ
มา พุ้นน่ะ
มา พุ้นน่ะ นี่ กลายเป็นเตระดานฟาดข้อง
เอาค่อยเคลียร์ไปมันนะ
พี่น้องแม่นหมด โอ้ย มันใหญ่ขึ้นมาบ่ได้บำเอ้ย แมลงกินหมดพุ้นน่ะ หักดอกหมด โอ้ย พุ้นน่ะ ซุมเพิ่นใหญ่น่ะ เพิ่นใหญ่แล้วดิ เสียดายเด้ ป่านี่ล่ะ เห็นบ่ ป่าได้โตหอยหลาย โตใดหอยหลายกะ เห็ดกะบ่ค่อยใหญ่ได้ ใหญ่ขึ้นมากะเหลือแต่ขาโคนเห็น เฮาเห็น พุ้นน่ะ เห็นบ่ แม่นหมด
พี่น้องเห็นบ่
โอ้
งามอยู่
ทอกันกับหมู่ใหญ่เฮาพุ้นน่ะเนาะบำเนาะ มันบ่มีบานจักเม็ด พี่น้องมึงดูนี่เบี้ยเห็ด ยังพันน้อยอยู่ล่ะ โอ้ย โอ้โห อ๋อเนี่ย ซ้อมละอ๋อ เออ เขายังไม่ได้กินอ๋อ อ๋อ นัวๆ นี่ แม่นหมด EP นี่ต้องใส่แว่นขยายเบิ่งนะพี่น้อง มึงดูนี่ มึงดู หามาเบิ่งอยู่มือสาวเสริม งามอยู่บ่บำ
งามอยู่
บ่ล่ะ
บานเนาะ บานงาม
บานก็ซ้ำมังหันละ เห็นบ่ บานก็ซ้ำมังหัน แต่ว่าพี่น้องสิได้เห็นขาวอักลากเต็มป่าเลยล่ะ หมู่ใหญ่กระดอเนี่ย โอ้ย โอ้ย หมู่ใหญ่กระดอพี่น้อง โอ้ บำเอ้ย
หักเอาเลยบ่
หักเอาแล้ว สุดแล้วนั่นดิ พี่น้องฟังเสียง โอ้ แซ่บบ่ค่ะ คนไปแล้วก็บ่มีหยังดอก เทื่อเสื้อเพิ่นว่า หยังก็เพิ่นว่านะ คันหักเอาละ พี่น้อง
นี่ข้างหน้า นั่นดิ
เดี๋ยวเอาเบิดหนึ่ง มืดมืด โอ๊ย ผลหนึ่งพอดี โอ้ ผลเนี่ย หมุกบำเขาแม่งทอกันกับอันนั้น ใหญ่กว่า มีแต่ฮากไม้ เลยเอาบ่ได้ สุดเพิ่นละ สุดเพิ่นละเด้ อันว่าหักกะซ้ำนั่นละ โอ้ย แมงมุมเนี่ย เป็นตาย้านแท้ เบิ่งสาวเสริมตัวบัดนั้น รุ่นได้ใส่แว่นขยาย เก็บรุ่นนอนเอาพี่น้อง พอไปหมดป่าอยู่พี่น้อง
นี่ดอกจุ่มงาม
อันนี้ว่าซ้ำ อันแม่นเพิ่นบานมันก็ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำเก็บเห็ดอันนั้นก็ นี่พี่น้อง
โอ้ งามนี่
ซ้ำเก็บพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลามไปพุ้น โอ้ ออกไปหมดอีหลีเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยว ห้าบาน ที่ว่ารถผู้ใดที่ช่วงนี้เห็นรถจอดบ่ได้ดอก เพิ่นก็ว่าค้นหาเห็ดรถละ <laughs> ทั้งพันธุ์ขาวทั้งพันธุ์ดำ ออกนำกันเต็มไปหมดพี่น้อง อันแต่ว่าสายพันธุ์จิ๋วจริงๆ จิ๋วคักจิ๋วแน่
เด้อีกไง ดอกงามเลยสิ
หมดเลยพี่น้อง แค่ว่าสิแม่นหอยอัน หอยกินเห็ดอันเนี้ย หลายคัก หอยมาอยู่ป่านี่หมด เห็ดก็เลยถืกกัดหมด เบิ่งเนาะ เห็ดแหว่งหมด เฮ้ยพี่น้อง เก็บเล็มไปเก็บเล็มมา บ่แม่นว่าได้น้อยๆ เด้พุ้นน่ะ มันมาลามไปอีกอยู่นี่นะ
มานี่เถอะ
ก็เลยมา นี่เด้พุ้นน่ะ เห็ดหมดแล้ว แต่ว่าหอยกิน เหลือแต่จอมขา
นี่ดอก
ออกเป็นย่อมๆ พี่น้องค่ะ มันนั่นบ่ได้หม่นเด้ล่ะ อยู่หม่องนี้รถน่ะ พี่น้องเบิ่งดูเนี่ย ข้างถนนน่ะ
ถนนน่ะเด้
ป่าก็มีซ้ำเนี่ยค่ะ แค่นี้ล่ะ ขี่รถมาก็ยื้อคอเบิ่ง
เห็นบ่ ไป ส่องเบิ่ง
สองสามดอกเบิ่งดูเนี่ยค่ะ
งามครับ
ซ้ำไปได้หมู่หนึ่งละ มาเอาอยู่นาตื้มอีก มาเอาอยู่นาตื้มอีก เก็บไปละกะต่าหนึ่ง เห็ดปวกกั้น เห็ดปวกงาม มาเบิ่งดูค่ะ ต้องแม่นอ๋อ ให้เฮาเก็บอยู่รถอีมอกเฮานี่ หม่องเฮานั่งกินข้าวอยู่นาป้าปูนี่ค่ะ แม่ย่ากับป้าปูเราเห็นกันเลยว่า พู้นน่ะพี่น้อง มา ตามมาเก็บเห็ดปวกให้เรา แล้วก็เฮาก็มากินข้าวพี่พร้อม อันนี้แม่นหมดที่นี่แบบ แบบสมบูรณ์หมด บ่ได้ทิ้งจักอัน มันขึ้นดินมาบ่ได้ซื้อ
ตัวนี้งามเนาะ
เธอจับเบิ่งนี่น่ะ แข็งกระดอกกระเดือ โอ้ย โอ้ย แบบนั้น แทงเข้าไปปุ๊บน่ะ จอมปลวกอยู่มอๆ นี่ จังว่าเพิ่นออกได้ คันจอมปลวกอยู่เลิกออกบ่ได้แน่นอน เพราะว่าดินมันแข็งเหลือเกิน ทางเข้าไปก็รู้เลยน่ะ เดี๋ยวปัวโลด อ้อมกอไผ่อยู่ดิ เหี้ย โอ้ ขาใหญ่แท้ดอกนะ อยู่ก่ออยู่เถียงนาบ่ออกบ่บำ อยู่หม่องพ่อกินข้าวหั่นสิบ่นะ หยังก็เห็ดสิบ่ออกอยู่ก้องตารางพอดี
ดอกนี้
โอ้ พุ้นน่ะ ดู เคลียร์เบิ่งก่อน ออกมาบ่ได้ พี่น้องมาฟัง เห็ดปวกนะ รุ่นเคาะหน้าได้ ตบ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  โอ้ เฮาไปเบิ่งต้นนั่นบ่ พอเราเบิ่งแล้วไป
ต้นไหน
อีกกอนึงน่ะ สองกอ เอาเราออกบ่ กอไปก็บ่เห็นละ หม่องเขาปลูกมันน่ะนะ
เอาไปเบิ่งแล้วจ้ะ
พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ เห็ดปวกหาอยู่ไสนี่ ซองบำซอง
ซองอยู่หน้าเขา เดี๋ยวปกติพ้นนี่
แต่ว่าบ่มีหมู่
หือ
มีสองดอกนี่
ห่วย
ยังดี มีเห็ดปวกมาออกอยู่ในสวนบ้าน สวนเฮานี่ ไปเบิ่งนาแม่ป้านำเนาะบำเนาะ ซ้ำเห็ดปวกใหญ่พุ้นนะบำ มันหันดินแก่น พี่น้อง หาอยู่นำสวนเฮาเลย ข้างกันเลยเนี่ย ข้างมันดูเนี่ย เออ นี่แหละ กินข้าวอิ่มกัน สวนแม่ย่ากินข้าวนำกัน สิไปเลาะเบิ่งนำคูหนองนี่พี่น้อง พุ้นนะ แต่ละหมู่ละซ้ำนี่กะ โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย เกือบแก่ละหิมเนาะบำเนาะ ถ้าแม่นฝนมานี่พี่น้อง ตายเฮา บ่ได้เก็บไปแท้ นี่เป็นพันธุ์เหนียวแน่น มันบ่เก็บไปกิน พวกคนเก็บไปขายมันก็บ่เอา ให้เหลือติ พี่น้องว่าเก็บอยู่ไสนี่ค่ะ อยู่นาที่เนี่ย หม่องเฮาเพาะกล้าเนี่ย เบิ่งแม่ นี่ แม่เนี่ย
นี่หม่องเฮาเพาะกล้า นี่
ย่างมาหัน มาหันอยู่รถอีนอก
หันว่าหันอยู่หัน กำลังเหลืองหัน
อยู่เถียงนากล้องตารางนาเก่าเธอสิบ่เห็น หนีอยู่บ่บุ บำเห็นว่าน่ะ
เราไปซ้อมมันไป เลาะไป
ไปนี่เดี๋ยวพี่น้องเลาะไปนำนี่อีก เอาไปซ้อมเฮ็ดไว้จะเฮ็ดแนวกินค่ะ สิชวนแม่ย่ากินข้าวนำกัน แกงเห็ดใส่ผักใส่ขมๆ แล้วก็ตำบักหุ่ง ทอดปลาทอดหยัง พ่อเราบ่ได้ปลาตองบ่ว่าเนาะ เนี่ยโพสนี่เป็นตามีนี่บำเบิ่ง อย่าลืมบอกเรามาซองอันหยังก็
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบปวกใหญ่ได้เนี่ยบำนะ บ่เกินอีก 3-4 มื้อ เพราะว่าเห็ดปวกตาบเพิ่นเป็นเห็ดปวกเดือน 9 เดือน 10 เนาะค่ะ มันสิออก เห็ดปวกตาบออกเหิงแล้วก็แม่นจบเกมละปีหนึ่ง
ไปเนาะ
งามพี่น้อง งามกระดอกกระเดือ ตั้งฉายาให้ว่าเห็ดดอกไม้เนาะ
มันดอก
มาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เห็ดดอกไม้ เห็ดปวกดอกไม้ จอมดำน่ารักมากเลย จิ๋วๆ แต่แจ๋วนะจ๊ะ บ่มีหักบ่มีแตกค่ะ กีบเพิ่นน่ะมึงเนี่ย พี่น้อง หอมกับหอมปะเนี่ย เอาสิล้างแกงกัน อยู่นาเด้อค่ะ อยู่นา เกลือกันเด้อ นั่นนะ หิวข้าวพอดีจ้ะ กินข้าวมีงานแล้วนี่ข้าว
นี่เขาเอาเลี้ยงหลังเลยเนี่ย
ซ่อมได้ปะเนี่ย ฮะ
เก็บซั่นดอก
นี่เด้ เก็บอยู่นี่เหรอเนี่ยค่ะ <laughs> เก็บอยู่นี่แหละ นี่ออกตั้งแต่นี่ไปนี่พี่น้องแม่นหมด โพน อันจากว่าแม่นโพนมันก็เป็นโพน คันปีใดสิโศกเนาะ เพิ่นดุดดิน แปลงดิน อันหยังเขาเอิ้นนะ โอ้ แบบมาเบิ่งนี้ นั่นสสิว่าอันหยังก็เคาะปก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 บ่ แข็งกระดอกกระเดือ เอ้ย พี่น้อง ฟังเสียง ให้ข้อยเก็บหมดมื้อก็ได้เนี่ย พันเนี่ย อีหลี เอาไปขายไปหยังมันกะ รับรองได้เลย เพิ่นก็ซื้อดี แกงกินแซ่บๆเด้อค่ะ ผักใส่แม่แล้วหลายบ่สะดอก ข้อยสิลองแกงขมๆจักมื้อนี่นะ แกงใส่มื้อใดก็บ่ขม อดว่าน่ะ เห็ดมันหวานบ่ คิดอยากขมๆ ก็มีดน้อยข้อยอยู่ในหั้นเนาะ
ในใส่
พ่อแล้วฝนมีดบ่ว่างั้นน่ะ ให้เราฝนอันนี้ให้จักหน่อยก็นั่น
มีดน้อยในใส่เถอะ
นี่กับตาน้อยนั่น บ่ได้เอาออกเลยแต่มื้อเช้านี้
ดอกงามก็งามเนาะ
เอาไว้ให้แม่ย่านำกัน แล้วเราสิล้างบ่แล้ว บ่ได้ล้างยากนะ เนาะ จะแม่นล้างดี
มันมีขี้ตมเลยนะ
มันมีขี้ตมขี้หยังด้วย แข็งก็แข็ง นุ่ม มาพี่น้องมา หามากินข้าวนำกันเฮามื้อนี้ แข็งกระดอก กับเห็ดปวกนี่ข้อยบ่ค่อยเหลาดอก ว่าบ่อยากกินเพิ่นมา ย้อนหยัง เอามาก็บ่เหลา อันนี้ว่าขามันงามเนี่ยพี่น้อง แซ่บกว่าเห็ดที่เฮาเก็บมาแน่นอน มันเป็นเห็ดกรอบค่ะ เห็ดแข็ง เห็ดแน่นๆ พูดน่ะ เอาเถอะ ถามมาเด็ดซอยกันนะบัดนี้ เฮาจักหน่อยเนาะ งามกระดอก ดู โอ้ มันเห็ดงาม ทำไมเห็ดงาม ยังบ่เฒ่าจักดอกบัง นี่ งามกระดอกกระเดือก
ได้หมู่ใหญ่ดิ
อ๋อ หมู่ใหญ่ละตินี่ เห็ดหมู่เดียวเด้เนี่ยค่ะ บ่แม่นน้อยๆ มานั่งเหลานำกันแล้วก็สิเธอล้าง งามกระโดดเนาะ เอา เธอเห็นโพนนี่แหละ เธอได้เห็นเห็ดชนิดนี้ เธอนึกถึงโพนใด ให้นึกถึง จากประสบการณ์ที่เขาเก็บมา เธอสินึกถึงปะเนี่ย
ที่เห็นดอกมันบานสินึกถึงอันคลองน้ำกับหม่องอันเพิ่นดูดออกกันนะ อยู่โพนขี้หินอาโจนะ
นั่นแหละ โพนมันบง
เพิ่นดูดออกแล้ว
อันก็สิว่าอันหยังก็คิดพ้อโพนใดติ มันมีความทรงจำเด้พี่น้อง เวลาพ้อโพนใดนั่นค่ะ นั่นล่ะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเสริมสิพาพี่น้องล้างเห็ดแล้วก็สิแกงข้าวแกงน้ำ กินข้าวกินน้ำนำแม่ย่ากับพ่อปู่อยู่นี่ล่ะ เฮาก็ค่อยไปเลาะเบิ่งนำแถวบ้านในอุดมนี่ คิดว่าเนี่ย เพิ่นเหิงมาพี้ เฮาก็มาหาพี้ ออกจากขนมาเนาะ ลองมาเบิ่งพี้ค่ะ มื้อนี้ก็บ่แม่นน้อยๆ นี่ อันนี้อยู่นาพ่อปู่ หันอยู่ในหันอีก
นี่ครับ
เปิดให้เพิ่นเบิ่งในเด้อบามสามกะตาล่ะ
นี่เลยพี่น้องเบิ่ง งามๆ
เก็บมา
นี่ก็งามๆ ตาใหญ่เต็มครับ สอง
แม่น
หมานนี่ครับมื้อนี้ ถือว่าหมานนะ
หมานพี่น้องคะ เห็ดหมานกระดอกกระเดือ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ